คลิปนี้นะครับผมทำบ่อปลา 30 ตันด้วยตัวเองนะครับทำเองไม่ได้โม้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมวัดขนาดบ่อที่เราจะขุดนะครับสำหรับบ่อผมเนี่ยก็ 3 เมตรคูณ 5 เมตรนะครับ ส่วนความลึกนะครับผมขุดให้ได้ลึกที่สุดละกันของผมเนี่ยได้แค่ประมาณ 2 เมตรนะครับ วางเสาเข็มนะครับผมเป็นขั้นตอนที่ยากมากๆเลย ไม่แนะนำให้ทำครับ แต่ก็ต้องทำครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันพังทีหลังนะฮะเทปูนครับผมสั่งรถมาได้เลยครับ ของผมเนี่ยเทหนาไว้ประมาณ 20เซนติเมตรนะครับ ส่วนขั้นตอนยิบย่อยนะครับ เราก็ต้องใช้คนงานเพิ่มครับผมนี่คือคุณแม่ฮะ ส่วนงานก่องานฉาบนะครับ ผมบอกเลยว่ามืออาชีพยังอายครับ คืออายแทนไปเลยครับทำไปได้ โบกโบกฉาบๆไปนะครับ ผมขัดขัดถูๆไปเดี๋ยวมันก็เรียบเองนะฮะ และหลังจากเสร็จขั้นตอนการฉาบการขัดแล้วนะครับ บอกเลยว่าปาดเหงื่อนะฮะเป็นขั้นตอนต่อไปคือการตกแต่งครับผมสำหรับบ่อของผมผมเลือกเป็นหินธรรมชาตินะครับ ที่มีลายสีดำสีเหลืองตัดกันนะครับ ผมสวยดีฮะ ต่อมาเป็นขั้นตอนของการทำความสะอาดครับผมหลังจากทำความสะอาดแล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้แห้งประมาณ 7 วันเลยนะครับ เราถึงจะมาเติมน้ำนะครับผมแล้วก็เล่นสักหน่อยฮะ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เตรียมจะล้างบ่อและแช่บ่ออีกรอบหนึ่งนะครับผมวัสดุที่เราใช้แช่นะครับ ใช้น้ำส้มสายชูนะครับผมเพื่อลดสารเคมีของปูนครับ แช่ไว้ 7 วันเลยนะครับ หลังจากแช่ไว้ครบแล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับลงกรองครับผมตอนนี้คือถ่ายน้ำออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เกลือลงไปครับผมเค็มแต่ดีฮะ หลังจากนั้นนะครับผมรันระบบกรองทิ้งไว้ 3 วันครับ ตอนนี้น้ำบ่อของเราก็พร้อมที่จะปล่อยน้องปลาลงไปแล้วครับผมดูมุมบนกันหน่อยฮะ เป็นไง